แล้วใครจะไปเขาดาวในกรุงเทพนะครับ ถ้าไม่อยากขับรถก็ไปรถไฟฟ้า บีทีเอส นะนี่คือ ตามจุดต่างๆ ที่ใกล้รถไฟฟ้า บีทีเอส ครับทั่วกรุงเทพมหานครจุดเขาดาว
ค่ะ
สยามพารากอนสยามสแควร์เซ็นทรัลเวิลด์
วันแบงคอกเอ็มสเฟียร์เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ค่ะ แล้วก็ไอคอนสยามค่ะ
ครับแล้วก็รถไฟฟ้า บีทีเอส แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีทองนะฮะเนี่ยใครจะไปไอคอนสยามก็
ขยายเวลา ใช่
รถไฟฟ้าสายสีทองนะฮะ
ค่ะ จนถึงช่วงเวลาตี 2เลยนะคะ ที่ให้บริการค่ะ
ขยายเวลาฮะร่วมฉลองปีใหม่ นะให้บริการถึงตี
ค่ะ
2
ค่ะ
นะขบวนรถเที่ยวสุดท้าย มีผลเฉพาะวันที่31ธันวาคมนะฮะ นะขบวนรถสุดท้ายสถานีสุขุมวิท คูคตเคหะเนี่ยเวลาตี 2 ออกจากสถานีนะอยู่ที่สยามเนี่ยไปได้ทุกสถานีเวลาตี
ค่ะ
2:45เลย
อืม
นะอันนี้คือวิธีนับนะ
ค่ะ
คืนนี้
คืนนี้
นะ นี่สำหรับรถไฟฟ้า บีทีเอส ก็ ขยายเวลา
ค่ะ
แล้วก็คำแนะนำช่วงปีใหม่ครับห้ามนำลูกโป่งเข้าไปในระบบรถไฟฟ้าถ้ามันแตกแล้วมันนี่ไงอาจจะแตกตื่นได้
แน่นอน ค่ะ
พลุประทัดอย่างเงี้ยไม่ได้เลยดอกไม้ไฟไม่ได้ห้ามสูบบุหรี่อาวุธสิ่งเทียมอาวุธไม่ได้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ ค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ไม่ได้
ค่ะ
นะอันนี้คือรถไฟฟ้า บีทีเอส นะ
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ